กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะ แอดมินนะคะก็จะพามานะคะสรุปแนวทางฮานอยสายด่วนนะคะของงวดก่อนเนาะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะใครอยากเข้าบ้านนะคะก็อย่าลืมนะคะเคาะประตูหน้าบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะเฉพาะกิจหนึ่งเจ็ดนะคะหลุดนะเก้าห้าก็หลุดศูนย์หกมานะคะชุดเด่น ศูนย์ศูนย์เบิ้ลหลุดนะคะสองห้าหลุด สองหกหลุดนะคะแปดสามไม่มีสามหกก็หลุดสรุปแล้วมาน้อยพิเศษนะคะตัวเลขน้อยมาโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะมี ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้านะคะ สำหรับเน้นนะคะก็จะเป็นเก้าหกนะคะ เจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวแถมไปสองสี่นะคะวันนี้มีแถมอีกแล้วนะคะ นี่ก็อย่าลืมเจ็ดหกนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า